ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เอ่อ ผมจะมารีวิวสินค้าตัวหูฟังบลูทูธนะครับ รุ่น R อาร์ ทู นะครับ จาก lovephoneshop นะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าภายในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ ครับ ภายในกล่องก็จะมีหูฟังนะครับ ก็สายชาร์จ แล้วก็นี่เป็น stereo handset นะครับ ให้มาด้วย เอาไว้ต่อเพิ่มเวลาจะฟังเป็นสเตอริโอนะครับ แล้วก็ขอบเกี่ยว แล้วก็คู่มือครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าวิธีการใช้งานใช้งานยังไงนะครับ ครับ เปิดเครื่องนะครับ เปิดเวลาเปิดเครื่องนี่ อันนี้คือสวิตช์เปิดเครื่องนะครับ ตรงตัวนี้ เปิดเครื่องดันขึ้นนะครับ จะสังเกตจะมีไฟติดนะครับ กระพริบเนี่ยกระพริบปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะครับ ตามนี้กระพริบนะครับ เห็นไหมครับแล้วก็ทำการจับคู่ได้เลยครับแต่อุปกรณ์ที่ผมใช้เทสครั้งนี้ก็คือจะเป็น iPhone ห้า นะครับผม อ่ะเรามาดูนะครับอ่า นี่นะครับ ขึ้นแล้ว pairing ปึ๊บ กด pairing เลยนะครับ อ่า เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตที่บลูทูธจะมีบอก จะมีบอกแบตเตอรี่ด้วยครับผม ตัวนี้รูปร่างสวยนะครับ ออกหรูหรานิดนึงตัวนี้ครับ อ่ะ เดี๋ยวจะลองเปิดเพลงนะครับ อันนี้คือเล่นเพลงนะครับกดตรงกลาง กดปุ่มกลางตรงนี้นะครับ ปุ่ม ปุ่มตรงเนี้ย ตรง power ตรงนี้ครับ ตรงกลางเนี่ย ปุ่มรับสายวางสายตรงนี้คือกดเล่นเพลงกับหยุดเพลงนะครับ ส่วนด้านข้างก็จะกลายเป็น volume อันนี้จะเป็น volume ลบนะครับ ถ้าต้องการลดเสียงก็กดด้านนี้ ถ้าต้องการเพิ่มเสียงให้กดอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เป็น volume บวก สังเกตเวลาเราเชื่อมต่อบลูทูธแล้วไฟอ่ะมันจะกระพริบเป็นสีฟ้า นะครับ ครั้งเดียวแล้วก็หยุดกระพริบหยุดกระพริบอย่างเงี้ยครับ คราวนี้ก็ใช้งานได้แล้ว ทีนี้เวลาเราฟังเพลงเราต้องการต่อเป็นสเตอริโอแล้วก็เอาอีกหูหนึ่งมาต่อเข้าไปเลย นะครับ อ่านี้เพิ่มเสียง นะครับ ไม่รู้ลูกค้าได้ยินเสียงไหม นะครับ เสียงก็ค่อนข้างจะดังนิดนึง ครับ ครับใช้งานง่ายครับตัวนี้ เวลาปิดเครื่องก็เช่นเดียวกันครับ ไม่ต้องไม่ต้อง pairing แล้ว ปิดเครื่องก็คือว่าปิดสวิตช์ ตัวนี้ลงมาเลย ปิดแล้วแค่นี้ ครับ เรียบร้อยใช้งานง่ายมาก ครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามการรีวิวสินค้าและการใช้งานจาก lovephoneshop นะครับผม ขอบคุณมากนะครับ